ตรวจสอบผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านไม่ผ่านและต้องทำอย่างไร เปิด Google พิมพ์คำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แตะลิงก์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แตะตรวจสอบสถานะการลงทะเบียน ใส่ข้อมูลเลขบัตรประชาชน วันเกิด เดือนเกิด ปีเกิด จากนั้นแตะตรวจสอบข้อมูล เลื่อนลงมาล่างสุด เราจะเห็นผลการพิจารณา ถ้ามีเครื่องหมายถูกแบบนี้แสดงว่าผ่านนะครับ ตรงนี้ถ้าใครยังไม่ผูกพร้อมเพย์ต้องเตรียมบัญชีธนาคารไปด้วยนะครับ ไปที่ธนาคารที่เข้าร่วมโครงการใช้บัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนนะครับสำหรับคนผลการพิจารณาคุณสมบัติไม่ผ่าน แต่ผลการตรวจสอบ ใส่วันเดือนปีเกิด ใส่เลขรหัสหลังบัตรประชาชน จากนั้นแตะยืนยันตัวตน เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเห็นสาเหตุรายละเอียดที่ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้เราอาจจะงงว่าต้องติดต่อหน่วยงานไหน ตรงข้อมูลการติดต่อใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา เสร็จแล้วแตะยืนยันการขออุทธรณ์แล้วระบบก็จะขึ้นว่าให้เราต้องติดต่อหน่วยงานไหนนะครับ เพื่อแก้ไขข้อมูลให้เสร็จก่อน หนึ่ง พฤษภาคม กดติดตามแจ้งเตือนหัวใจแม่นแชร์ครับแม่ๆครับ